สวัสดีค่ะ วันนี้ มาชมดอกกล้วยไม้ สวยๆกับยายพรนะคะ ค่ะ กล้วยไม้ดอกงามๆนะคะ นี่ของจริงนะคะ นี่ของจริงนะคะ สวยค่ะ ดอกเบ้อเร่อเลย เบ้อเร่อเลยค่ะ ชมพูอมขาวนะคะ ชมพูอมม่วงอมขาวค่ะ นี่อากาศร้อนมากก็เลยร่วงเลยค่ะ สวยค่ะ สมมติว่า ต้นนี้กล้วยไม้ดอกไม่มีก็ยังมี นี่ค่ะมีต้นนี้ซ้อนขึ้นมาค่ะ กล้วยไม้เนี่ยเลี้ยงยากนะคะ ถ้าเราเลี้ยงไม่เป็นค่ะ แต่สวยมากค่ะ สวยมาก ค่ะ ชมต้นไม้สวยๆกันนะคะ แค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ